อากาศโคตรเย็นเลย
ไปเอาลิ้นจี่ดีกว่า
ไปเอาลิ้นจี่ดีกว่า
ใช่
นะครับ รีบไปก่อนจะตกแรงกว่าเดิมเนี่ย
เอาเลยป่ะลิ้นจี่อ่ะ
ตอนนี้ฝนตกหนักกว่าเดิมอีก แวะพักอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ตกปลากันใช่ปะ
ใช่
ฝนตก
ปลาขึ้น
ปลาขึ้นใช่ไหม
กูก็ไม่รู้ว่ะ ไอ้เหี้ยรองเท้าเปียกเปล่าวะไม่เปียกหรอก
ที่สำคัญเลยถ้าเกิดได้ปลาเราเอาอะไรใส่ ไม่ได้เอาอะไร
เอ้ยกูมีถุงก๊อบแก๊ป
ใช่ไหม
เออมีถุงก๊อบแก๊ปมา
โอเคงั้นก็เอาใส่ใต้เบาะก็ได้เอาน้ำใส่นิดนึง
ได้บอกมึงนะ
เบาะผมไม่รู้ใส่ไม่ได้
ไม่กูก็ไม่รู้
อ๋อ
ลิ้นจี่ที่ไหนครับผม
ลิ้นจี่
สะเมิง
เมืองอันนี้กินได้อะ กินได้ยังอ่ะ
ก็ลองบีบๆดูถ้ามันนิ่มๆแล้วก็กินได้ กินได้เหรอวะ
เค็มเลยว่ะ อืม เปรี้ยวเจ๊ดเลย <laughs> อันนี้คือยังไม่สุกค่ะ
เออ
ครับไม่สุกมันจะเปรี้ยว
เออ
เดี๋ยวดู
มันต้องแดงกว่านี้แดงแจ๋ๆเลย
ตาหวานเลย <coughs> โอ้แต่ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีปีนี้ไม่ค่อยมีนู่นไงกำลังแตก แต่ยังไม่สุกมันยังพุดอยู่
เออตรงนั้นแดงแล้ว
ดึงลงมาดึงลงมา เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย ไม่สุกพอไหมเนี่ย ออก ไม่ได้
ไปต่าง
ต้องจิ้มเกลือ ไม่ต้องจิ้มเกลือปล่อยแม่งไว้ อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เฮ้ยอีกหน่อยมัน
อีก3-2ทิศนึงอีกทิศนึงกำลังสวยเลย
สวยที่นึงเลยเหรอ
เออ
ไม่กินได้ผมว่า2 วัน
หยิบมาด้วยไม่เป็นไรแม่พักเถอะเดี๋ยวให้อูมไปจัดการนี่มัน
ระวังระวัง
ก็มึงแหละเหมาะสมสุดแล้ว
มองหน้ากัน
<laughs>
เถียงกัน คงไม่ได้กินหรอกวันนี้
กูสอยมาเยอะแล้วมึงลองดู
นี้มันแบบ
ลิ้นจี่เหรอ
ตัวนี้มันแดงอ่ะ
แดงแต่เปรี้ยวไหม
ยังเปรี้ยวเลยแม่เมื่อกี้เอาจากต้นนี้ครับ โอ้แต่ยังเขียวอยู่เลยอ่ะ
ต้นฝั่งนี้มันก็ลูกแดงมันก็มี
เฮ้ยนั่นน่ะนู่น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 
อะไรของมึง
นู่นเห็นป่ะ
โอ้ มาเดี๋ยวกูถือกล้องให้มึงเอาไม้ไป
มา
<laughs> มึงเอาไม้ไปมึงลองดู ไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ครับดูครับดูครับนี่ความสามารถ
ไม่ถึง
<laughs>
ไม่ถึงอ่ะ
นะครับอันนี้จะเล่นพวงใหญ่เลยครับ
ถึงอ่ะ
แต่ไม้ไม่ถึงอดครับอดไปครับ นู่นพวงเล็กๆนั่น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  นี่มีคนสนุกนะแม่ <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะชงเหล้าอย่างเดียวดีกว่ามั้งเนี่ยอย่างนี้
เดี๋ยวไปดองเหล้า
นี่คุณจะบอกว่าคุณเป็นเด็ก ต่างจังหวัดเนี่ย
ผมเกิดและโตที่นู่นเลยครับ
ทำอะไรบ้างครับอยู่นู่น <laughs> ทำอะไรฮะ
มันยาวลงมาเออนี่เอานี่นะ รับไม่ได้
อ๋อรับไม่ทัน
พอเธอเก็บไว้ให้กิน
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวแม่ดูรอเดี๋ยวแม่เอาพวงนี้ลงมา
ดูแม่เป็นตัวอย่างนี่มึง
ไม้เข้ามา
ดูผลงานคุณสิครับ
<laughs> ชิมอันนี้
ตลกแล้ว <laughs> ดูมันให้ชิมนี่ยังเขียวอีอยู่เลยนี่
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
โอ้โหไม่แตกต่าง
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด เอาใส่ถุงครับผมเอาไปฝากน้องฟางอันนี้น้องฟางชอบเปรี้ยวๆไม่แม่คงเห็นแล้วว่าคงไม่ได้เรื่องอ่ะ อันไหนพวงแม่สอย
อะไร
อันนี้นะ
อะไร อันนี้ของผมครับ
พวงที่คุณสอยนี่
ต่างกันนิดเดียวครับ
ไม่น่าจะนิดนะ นี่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 ดูตัวอย่างนี่มันต้องมาเป็นอย่างนี้
อ๋อ
นี่นี่แม่สอยแม่สอย
เป็นสมัครเล่นครับ
นะ ไป
นี่มัน เนี่ยหนามมันหมดแล้วมันกินได้แล้วเนี่ยนะ
เฮ้ยกบ อ๋อ
ขอมาเลยแล้วแม่บอก
เดี๋ยวเราไปทางนี้ใช่ปะ
ใช่ไปทางนี้เลย ได้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับแม่
นะครับสวัสดีครับครับ ครับ ไปแล้วครับแม่สวัสดีครับ